สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ว่างฉากแล้วค่ะ ลงหันมาก็เลยมาเคลียร์ลั่งเพราะว่าลั่งของอังแห้ง ก็เลยมาพ้อสิ่งนี้ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นวิกผม อันนี้เป็นวิกผมบางส่วนนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งนี่ก็อยู่ห้อง อันนี้อยู่ในลัง จากเมื่อจากหัวทั้งเมื่อจากหัวบูบลูแน่สีเหลือไว้ใส่แค่อันเดียวตอนนี้ อันนี้คือวิกผมที่มีตอนนี้นะคะ มันใส่บ่ไหวแล้ว จริง ๆ สภาพน้องยังดีมาก แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยแต่ว่า แน่นสีแบ่งปันให้น้องๆอ่าฟอนเสิร์ฟแล้วก็น้องๆผู้ออกฉากนั่นเพราะว่ามันหลายแห้ง มันหลายมาก นะคะ เยอะมากจริง ๆ ใครสนใจก็ ไม่ทันนะคะ เพราะว่าจะขายเฉพาะภายใน สิลงกลุ่มให้น้องๆมาเลือกเบิ่งเอา ผู้ใด จะให้สิทธิ์คนที่ สนใจแล้วก็ใส่ใจแชทกลุ่ม ใส่ใจแชทกลุ่มแชทคณะนี่ ใครอ่านก่อนมาเลือกก่อนก็ให้ผู้นั้น <laughs> สำหรับใครที่บ่สนใจแชทกลุ่มสำหรับใครที่ปิดแจ้งเตือนแชทกลุ่มกะเบิดสิทธิ์นะคะ อันนี้คือให้คนที่ ตีกันแล้วนะฮะ ให้คนที่ใส่ใจแล้วก็ สนใจในแชทกลุ่มด้วยนี่ โปรโมชั่น <laughs> นะคะ พี่น้อง นั่นก็สิเหลืออันอันหน่อยไว้ใส่เพราะว่ามันเจ็บหัว มันตั้งหมอนจังสีเบิดขึ้นซอแจ้งแล้วมันหนาหัวก็เลยสีใส่อันหน่อย อันเนี้ยมันเป็นวิกบางตัวมันเป็นวิกแบบหนาเนี่ย แบบหนา เรายังใช้งานได้แบบสวยๆอยู่เลยนะคะ อ่ะพี่น้อง แบ่งปันกันไปค่ะ มาแล้วลูกค้าคนแรก
มาค่ะพี่น้องบอสันเบิร์ดเดย์หมอเบิร์ดเดย์
<laughs>
หมอเบิร์ดเดย์สภาพดีแฮะ
อันนี้ให้เฉพาะคนในวงเพราะว่าเราลงแค่กลุ่มแชทวง อันนี้สวยให้ดูสภาพนี่
สภาพ
ต้องบอกว่าสภาพดี วิกคือแบบ
เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ
คือใส่แบบ ใส่แป๊บๆก็
มันเป็นบท มันเป็นบททำเป็นไทย
ก็เปลี่ยนแล้ว พี่เป็นคนที่เปลี่ยนวิกบ่อยมาก เนี่ยมันเยอะมาก เอามาก่อนก็เลือกก่อน วิกลอนก็สวยนะ
ลอนไหมคะ
วิกลอนก็มีแบบ ส่วนมากมันจะเป็นสีเข้มกว่าสีผมพี่ไง สีผมพี่มันเป็นสี สีคาราเมล
อ๋อจริงด้วย
อืม เนี่ย ยังใหม่ๆอยู่ หนูก็เลือกเอา
มันใหม่มาก
อันนี้ก็ยังใหม่อยู่นี่ สวยเลย
บอนึกว่าเป็นอันมือหนึ่งนั่นแหละมันยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ใส่ผ่านการใช้งาน
อืม มันยังไม่ได้ใส่ ก็เลือกเอาเลย ถ้าหนูไป ถ้าหนูไปซื้อใหม่มันจะประมาณ แปดแปดร้อย
แปด
อืม เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไหมแบบไม่เงา มันเป็นไหมแบบนี่ เป็นผมเหมือนสีผมเฮาเลย อันนั้นน่ะสวย สวยทุกอัน เลือกเอาแล้วแต่ชอบ
อันหาสีสีเทียบ แต่ส่วนมากจะเป็นแต่สีสีประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม มีเมียหนึ่งออกสีสีอ่อน สีประมาณสีออกเกือบทอง ของหนูน่าจะใส่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม
อันนี้ได้ไหมคะ
มันจะมีพวกน้ำตาลแดงน้ำตาลโคกเอาเทียบใส่ผมดู หันหันใช้ไฟ ไม่ได้ อันนี้
ไม่ได้เลย
อันนี้อ่อน
อันนี้ก็ดำ
อันนี้ได้อยู่ มันไม่เป็นไรหรอก มันใส่ได้เหมือนเดิม มันจะมีสีเข้มอยู่ดิ อันนี้มั้ง ลองลองเปิดเบิ่ง อันนี้สีอ่อน สีอ่อน
ส่วนมากแม่โอ๊ยแม่ทำสีผมมาหรือเปล่า
อืม เยอะมาก
เยอะมากแล้วสภาพดีมาก
ลูกค้าเขาได้
งงแก
เล็กน้อยเมื่อน่ะไปหาน่ากินได้นี่ เห็นบอกว่าอยากได้อยู่แต่ว่าบอ่านแชทพี่บอกว่าให้
น้องตา
ให้สิปามี่วิกผมไหมลูก
ตาม น้องเมย์
วิกผมพี่ มา กองแกงกองแกงมาแล้วดึงน้องซุมนี่ เอาเอา ให้น้องปีใหม่เลือก เออ อันนี้
อันนี้อุ้ยสีทำไม
มันไม่ได้
โทนเดียวกัน
มันไม่ได้อัน อันนั้นเด้ปีใหม่ มันก็
คะ
มันก็เป็นสีผมธรรมชาติ แต่ถ้ามาเทียบกับสีผมพี่นะพี่สีผมพี่มันจะอ่อน
จะอ่อนกว่า
อืม มันแค่เงาเฉยๆ หนูใส่ได้ หนูไม่จำเป็นต้องใส่สีดำสนิทเลยก็ได้ ใส่เป็นสีน้ำตาลเข้มก็ได้ มันเป็นสีธรรมชาติ
อุ้ยแต่ว่ามันดีทุกอันเลยอ่ะงานดีทุกอันเลยอ่ะ
เอาแล้ว หนูจะเอาทุกหัวไม่ได้ หนูลูก อันเนี้ยสวย
อันนี้น้องว่าสวยแล้ว
อืม อันนี้แหละ เหมือนจะ เหมือนจะใส่แค่ครั้งเดียวมั้ง พี่ว่าสีมันนั่นไม่เข้ากับผมนี่
น้องถามหนูว่าเอาทำไมถึงถึงถึงใส่ครั้งเดียว แค่นิดเดียวคือโละแล้วใช่ไหม
เออมัน ใส่ครั้งเดียว คือถ้าซื้อมาแล้วสีมันไม่ตรงกับผมพี่ก็ไม่อยากใส่ แต่อันเนี้ยมันได้
มีอันนี้
อันไหน
มีแบบกระจก
นี่ไงกระจก มาส่อง เอาเอา มันได้หนู สีมันไม่ได้ต่างกันมาก มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม รู้จะไปใส่สีดำสนิทเลยมันก็
มันก็สิเป็นอีก
เออ มันก็ไม่หวาน ล่าสุดเลือกแล้วสามหัวแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เลือกดูนะครับ ไหน ได้ ได้สองอัน ตรงหนึ่งร่อนหนึ่งเออเอา
ได้สองอันตรงหนึ่งรอนหนึ่ง
เออเออเออ ไปเอิญโมมา
ไปละแม่
โอเคค่ะขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ พระราชทาน
<laughs>
ตอนนี้เรามาดูวิกพระราชทาน
เปิดเปิดไฟให้หน่อย กดให้หน่อย เหลิมเธออยู่ในกระจกแบบยั่วยวนมาก
ตอนนี้เรามาดูวิกพระราชทานจากไหน
<laughs> ปีใหม่เลือกเอาไปแล้ว ไอ้สองอันที่ปีใหม่เอาไปน่ะ พี่ใส่แค่ครั้งเดียว
อ้าวทำไมหนูได้ใส่อะไรครั้ง
เอ้า หนูมาช้าเนาะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรหรอ
มาก่อนก็ได้ดี
อันนี้คืออะไรลูก
ไปเบิ้งน้ำของปีใหม่น่ะ สวยแท้
คืออะไรลูก
ไม่ อันนี้มันก็ยังดีอยู่ หนูเลือกดูมันมี มันมีหลายสีหลายแบบ
ตลอด
อันนี้ลูกค้าคนที่สองค่ะ
เป็นลูกค้าที่ไม่ได้เสียตังค์นะคะ คือพระราชทานอุ้ยเอานี่
<laughs> หนูต้องไปวีวีสางๆมันหน่อย เพราะว่าพี่ไม่ได้หวีมันเฉยๆ มีหลายอย่างหลายอัน เลือกเบิง ไปบอกกัน ไอ้ยังก่อน ไอ้บิวตี้คือว่าอยากได้ บัดมาสาปะเซียน เหลือเลือกเขาเด้ มันสวยหลายอันอยู่นะ หนูต้องแกะออกมาดู
แต่ว่ามันมันคนละคนละสีกับผมไง
สีผมหนูมันเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันไม่จำเป็นต้องใส่สีดำสนิท อันนี้ไม่ได้ อันนี้กระเทยได้อยู่ เป็นสีน้ำตาลอ่อน มันก็จะเป็นสีน้ำตาลโค้ก อันนี้น่าจะสวย
อันนี้เหรอ
ถ้าจำเออ ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีบางอันที่พี่แบบใส่บ่กี่ครั้ง
ไง
อันนี้น้ำตาลโคก ลองเลือกดู อันนี้อาจจะเป็นสี เออ สีน้ำตาลธรรมชาติ สีดำธรรมชาติ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีดำ
นี่บอก อันนี้วิกตรงบอก
วิกตรงเอาออกมาดู พี่ไม่ได้หวีมัน
แต่ว่ามันดีมากเลยนะ
เออ มันก็สิย้องแน่เพราะว่า เอ้ย เอาใส่ลังแล้วมันทับ
ไม่เห็นหยองเลย
ย้องมองว่าได้หวีนี่ล่ะ
อันนี้ อันนี้คือวิกที่พี่แนนบอกว่าหยองแต่อันนี้คือวิกที่ว่าหยอง
<laughs>
ไม่ยองนะคะได้อยู่
อันไหนอันไหนคือวิกที่หนูใส่ดูหน่อย
อันนี้วิกคือวิกที่หยองสำหรับแนนวันญาพรนะคะ
<laughs>
แต่ดูวิกบนหัวหนูค่ะ บอยค่ะ เออเนี่ย
มันจะ แบ่งปันอยู่ห้องอีกบักหลาย อันนี้เอามาจากลังซื้อๆเด้ อันนี้คือพวกที่เอาออกจากลัง
เอาสองอันนี้ได้ไหม
ได้ หนูก็เลือกเอาเลย ได้แล้ว <laughs> ไอปีใหม่จับไปจับไปจะตั้งหึงนั่งอันเรื่อง
มีพระราชทาน
นั่งเลือกว่าใดว่าจะเอาอันใดมันหลายอัน
ปกติพี่แนนก็เอาให้หนูเยอะมาก
เออ
ตอนอยู่หอด้วยกันน่ะ
อันนี้มัน
เกิบกับพระราชทานชุดกับพระราชทาน
อันนี้มันก็ยังพี่ใส่ พี่สีใส่อยู่ประมาณบ่เกินสิบเทือ
แล้วก็ซื้อไป
ยังคิด อย่างอย่างน้อยก็จะใส่หนึ่งครั้ง คือสีไม่ตรงกับสีผมพี่พี่ก็เก็บ ถอดเก็บถอดเก็บแล้วก็สั่งใหม่อย่างเดียว
แต่ว่าอันสีผมเลยสียังเนี่ย
จัก สีอะไรไม่รู้
แต่ว่าต้องย้อมตลอดไหมย้อมตลอด
ก็ ปกติพี่ไม่ยอมแต่ว่าพี่อยากลองเปลี่ยนสีผมมือเสื้อ
ทำตลอด แต่ว่ามันก็คือเจ้าดิ
เอาเลยไปยอมเบิง ได้แล้วน้องเอได้สองงานไหนดูหน่อย เอาถุงมันไปด้วย
อุ้ยแบบเปลี่ยนใส่ก่อนนะ
ไปหวีดีๆ ได้แล้ว เอา
ค่ะ
หมุดมัง